บุฟเฟ่ชูใจหมูกระทะ
นี่ก่อน อะไร
นี่เราก็อยู่ที่ร้านชูใจเนื้อย่างนะครับ สาขาใหม่
ถ่ายรูปถ่ายอะไรเนี่ย ขออนุญาต
มีเจ้าของร้าน
เด็กเสิร์ฟ
เจ้าของร้าน เสิร์ฟด้วยครับ เจ้าของร้าน สาวโอนะครับ ก็เมนูต่างๆนะครับ น้อยก็ขนมาแล้วครับ ตอนนี้ครับ โอ้ยขนมาแล้วครับ ครับมาดูน้ำจิ้มครับ
ยังไม่จบ
เดี๋ยวจะจิ้มน้ำจิ้มให้ดูนะครับ นี่ครับน้ำจิ้มครับ ใช้ได้ครับ นี่เป็นน้ำจิ้มเป็นกิมมิคของร้านเลยนะครับ เป็นยังไงประวัติเป็นยังไงนะใคร
อร่อยมากค่ะ น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่วครับของร้าน ข้าวคั่วหอมจากเนื้อย่างชูใจนะครับ ก็ที่เด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มเนี่ยครับน้ำจิ้มแจ่ว
อยากรู้ว่าข้าวคั่วที่ร้านทำเองหรือเปล่า
เออ ใครทำนะอันนี้
ไม่เขา
คั่วเองเลยค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เป็นอะไรนะ signature ของร้าน
โอเคครับใครอยากจะมาชิมก็เชิญแวะมานะครับ
ค่ะ
ริมคลองราชภัฏครับตรง นี่อาหารของร้านนะครับ โอเค นี่ครับบรรยากาศ ผัก
ค่ะนี่นะคะเป็นส่วนของเนื้อ เฉพาะเป็นเฉพาะบางวันนะคะ
<laughs> ไม่มีทุกวัน
ไม่ได้มีทุกวันค่ะ
โอเค เนื้ออะไรนะ
เนื้อวัว เนื้อวัว
เนื้อวัวอ๋อโอเค
ดาว